สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญฝากคลิปนี้ และตอบทางการให้เพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักท่านหนึ่ง เพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือโรคภัยไข้เจ็บในครอบครัวค่ะ ยายเพ็ญมาแชร์และแบ่งปันวิธีการปฏิบัติธรรมของยายเพ็ญเองค่ะ เผื่อ เอฟ ซี ท่านนี้จะได้ไอเดีย และนำไปดัดแปลงหรือนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอให้โชคดีค่ะ
ถ้าน้องอยู่ด้วยกันกับแม่ ความใกล้ชิดมันจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ขยันเปิดสวดมนต์ให้ท่านฟัง คือขอฝากน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักคนนี้นะคะ ถ้าน้องอยู่ด้วยกันกับแม่ ก็พยายามชักชวนให้แม่ฟังการสวดมนต์ แล้วก็ฟังธรรมะให้บ่อยที่สุดค่ะแล้วตอนกลางคืนนี้ก็เปิดธรรมะเอาไว้เลยค่ะ จะใช้โทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าเป็นเสียงซีดีก็ได้ค่ะ เปิดให้แกตอนแกนอนตอนกลางคืน ตอนกลางวันถ้าอยู่คนเดียวก็เปิดทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวมันจะชินเองค่ะ แต่ถ้ามีคนอยู่บ้านหลายคนคนอื่นเขาอาจจะรำคาญ <laughs> ให้แกซึมซับขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแกก็จะศรัทธาเองพอแกศรัทธาแล้วมันก็จะง่ายขึ้น แล้วแกก็จะชอบฟังธรรมะ เพราะว่าการฟังธรรมะ มันมีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ จะฟังแบบซีเรียสเอาจริงเอาจัง หรือว่าฟังในแนวตลก มันมีให้ฟังค่ะ พอเราถึงจุดหนึ่ง เราก็จะเข้าใจแม้ถึงว่าพระท่านจะพูดแบบตลก แต่มันก็เป็นเรื่องจริง แล้วก็ดึงมาใส่ใจได้เลยค่ะพอเราฟังบ่อยๆ เราจะเข้าใจในเรื่องธรรมะ แล้วเราจะดึงมาสอนจิตใจเราเองได้ อันนี้มันอยู่ที่ความเคยชินให้แม่ฟังบ่อยๆนะคะ ฟังแล้วก็ฟังสวดมนต์ไปด้วย ฟังสวดมนต์บทง่ายๆค่ะ บทไหนก็ได้ ยังไงก็ฝากเปิดบทสวดมนต์ให้แม่ฟังค่ะ ยายเพ็ญเคยคุยกับพี่สาวนะคะคุยกับพี่สาวตอนที่แกยังไม่ไปนะคะ ยายเพ็ญบอกว่ายายเพ็ญจะสวดมนต์ให้ฟัง พอยายเพ็ญสวดมนต์และแกก็บอกว่า อ้าว อันนี้สวดให้คนตายนี่ คือยายเพ็ญสวดอภิธรรมให้แกค่ะ ยายเพ็ญบอกว่าสวดอภิธรรมฟังตอนเป็นน่ะ ก็ยังได้ยิน ฟังตอนตาย ก็ไม่รู้ว่าได้ยินหรือไม่ได้ยิน ยายเพ็ญสวดให้พี่สาวตอนเป็นค่ะ ให้แกฟังอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แล้วยายเพ็ญสวดให้พ่อให้แม่ทุกครั้งที่สวดมนต์ ยายเพ็ญอ่ะอธิบายให้พี่สาวฟัง พี่สาวเขาก็เลยเงียบค่ะ นี่เลยค่ะ ยายเพ็ญก็อยากจะให้น้องสวดมนต์ อภิธรรมให้แม่ก็ได้ สวดให้แกฟังตอนเป็นค่ะ เพราะว่าตัวยายเพ็ญเอง เป็นคนที่เตรียมอนาคตยายเพ็ญคิดว่า ถ้ายายเพ็ญไม่ไหว้พระสวดมนต์หรือไม่ปฏิบัติธรรมยายเพ็ญคิดว่าตัวเองประมาทค่ะ มีความรู้สึกอย่างนั้น ก็เลยต้องขยันทำค่ะ บอกพี่สาวตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าประมาทกับชีวิต แค่คำว่าประมาทนี้ยายเพ็ญก็เอามาดัดแปลงได้แล้วค่ะ คือประมาทคือการปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติธรรมยายเพ็ญก็ไม่เก่งเรื่องนี้หรอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่ายายเพ็ญปฏิบัติเท่าที่ปฏิบัติได้ยายเพ็ญจะบอกให้เพื่อนๆฟังเรื่องของยายเพ็ญเวลาตื่นนอนตอนเช้าพอลืมตาปุ๊บก็จะนึกถึงเลยค่ะ แล้วก็ยกมือขึ้นหัวค่ะเพื่อนๆยกมือขึ้นหัวแล้วก็จะทำมือหรือไม่ก็ตามแต่ส่งจิตสมาทานศีลห้าหรือไม่ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทันทีทันใดเลยค่ะยายเพ็ญตื่นขึ้นมาก็ขอพรจากคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้านับถือ ให้มาให้พรให้แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาได้เอาบุญไปต่อยอดสร้างบุญบารมีให้ตัวเองให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วขอพรขอไปเถอะตอนเช้าขอเถอะค่ะเพื่อนๆขอพรแล้วพรมันจะมาช่วยเราจริงๆนะคะเพราะว่าการขอพรคือการดึงพลังที่ดีมาปกป้องคุ้มครองกับเพื่อนๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความเพียรของเราเพราะว่าคนเรามีบุญมีบารมีไม่เท่ากันมีเจ้ากรรมนายเวรไม่เหมือนกันค่ะมีบุญมีบาปไม่เท่ากันค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่บุญจัดสรรคือการปฏิบัติธรรมเราจะต้องปฏิบัติธรรมเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะหนีเจ้ากรรมนายเวรค่ะเพื่อนๆอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรมันตามทันพอเจ้ากรรมนายเวรตามทันแล้วเราจะไม่มีพลังต่อสู้กับมันเจ้ากรรมนายเวรตามทันในช่วงที่เราบุญน้อยหรือว่ากำลังน้อยกำลังปฏิบัติธรรมน้อยค่ะเพื่อนๆปฏิบัติธรรมเอาไว้ให้ธรรมะเข้มแข็งเอาไว้แล้วบุญจะคุ้มครองเราถ้าสมมติว่าความรู้สึกยังสะดุดโชคร้าย อยู่ คือพูดให้ฟังนะคะเพื่อนๆคำว่าโชคร้ายมันไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆ คือหมายความว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีอยู่ หรือว่ายังมีเคราะห์อยู่ เราก็ยิ่งปฏิบัติธรรมเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติธรรมหนักๆ หรือโดนขโมย หรือโดนทุบโดนตี หรือว่าตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ยังเอาทันอยู่ยังเอาถึงอยู่ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่าอย่าท้อ ถ้าเราเข้าใจถึงธรรมะแล้วความรู้สึกมันซาบซึ้งตรงนั้น แล้วเราจะเข้าใจและจะไม่ท้อค่ะ จะเกิดเรื่องอะไรก็จะไม่ท้อ แม้กระทั่งเจ็บปวด เราก็จะประคองจิตเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ คือเราก็พยายามอย่าไปสนใจความเจ็บปวดนั้นๆ เพราะว่าความเจ็บปวดนั้นมันจะทำลายจิตใจของเราได้ คือปฏิบัติธรรมไม่ได้แล้วแถมยังเอาจิตนั้นไปจับกับความเจ็บปวด แล้วเราก็จะไม่ไปไหนกับเพื่อนๆ ถ้าคนไหนปฏิบัติธรรมจริงๆแล้ว เขาก็จะเข้าใจค่ะเพื่อนๆ ถึงยายเพ็ญก็เถอะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็พอเข้าใจในส่วนที่เข้าใจค่ะ อันนี้ก็ฝากให้น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักคนนี้ทำเท่าที่ทำได้นะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนเรื่องเรียนล่ะค่ะ คือการเปรียบเทียบไม่มีใครแก่เกินเรียน ก็เหมือนปฏิบัติธรรมค่ะเพื่อนๆ ปฏิบัติธรรมไปเถอะ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ หากมีโอกาสปฏิบัติธรรม ก็ปฏิบัติธรรมจนกว่าเราจะสิ้นลมหายใจสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ถ้าอาการของคนเราป่วยหนักเป็นหนักแล้ว แล้วมันจะไม่มีสติค่ะ อันนี้ยายเพ็ญเป็นห่วง ยังไงก็ขอให้น้อง เอฟ ซี จงโชคดี และสมความมุ่งมั่นปรารถนาบุญรักษาพระคุ้มครอง ขอให้สำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง และอธิษฐานและปรารถนาสำเร็จในชีวิตครอบครัว การงานการเงินสำเร็จแล้วทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญเสริญสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้ากันค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ อันนี้เป็นการอธิบายค่ะ เพราะว่าการที่จะตอบสั้นๆนิดเดียว มันรู้สึกว่ามันมันไม่ละเอียดพอค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมและให้กำลังใจยายเพ็ญมาตลอดค่ะ และขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่าน และขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ